สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันประจำทุกวันนะครับ 7 โมงเช้าทางช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับเป็นรีวิวที่ขอกันเข้ามา ทางช่อง YouTube นะช่วงนี้ก็จะพยายามเน้นไปที่ช่อง YouTube นะครับเพราะว่าคิวยาวเหลือเกินนะครับ อ่ะวันนี้เป็นเลขกลุ่มพิเศษอีกแล้วที่ หลายๆคนก็มองข้ามนะแต่สำหรับผมกลุ่มเลขเนี้ยผมชอบนะโอเคก็คือกลุ่ม6178นะครับ6178ครูเอกตั้งชื่อว่าพัฒนาให้สวยงามจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเกิดจากเลขคู่3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็จะมี1661 1771แล้วก็7887นะครับทั้ง3คู่นี้จุดเด่นของกลุ่มนี้นี่เขาเป็นคนที่ชอบโฟกัสทุกคู่เลย นะครับแต่ถ้าแยกเป็นตำแหน่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับหรือใครจะอยากกลับไปชมเลขกลุ่ม3ตัวที่ประกอบเป็นเลขกลุ่ม4ตัวนี้ก็สามารถชมได้ที่เลขกลุ่ม617 716แล้วก็178 871นะครับครูเอกทำไว้แล้วทั้งเลขคู่แล้วก็เลข3กลุ่ม3ตัวนะครับกลับไปดูย้อนหลังเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าไอ้กลุ่มนี้จะเป็นอย่างไร ให้มันดูกว้างขึ้นนะครับอ่ะ6178พัฒนาให้สวยงามแน่นอนว่าการคิดการพัฒนาเนี่ยมาจาก4ตัวท้ายนะก็ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับกลุ่มนี้เอาเด่นๆสุดๆเลยก็คือลงท้ายเลข8นะ เลขราหูนะครับผมลงท้ายเลข8นะครับจุดเด่นก็คือไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียมีความต้องการในใจ สูง มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็ต้องได้ทำนะครับ แล้วจุดที่มันน่าสังเกตจุดหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า พลังงานอยู่ตลอดเวลาในการที่ตัดสินใจทำอะไรก็ตามแม้ว่าสิ่งนั้นนะไม่เคยชอบมาก่อนอย่างเช่นสมมุติว่าไปเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันช่วงนี้เขากำลังอินนะแต่เราก็ไม่เคยดูเช่นเขาติดละครกันเงี้ย เรื่องนี้เราไม่เคยดูนะก็สามารถคนคนนี้สามารถอ่ะดูก็ได้ มันมียังไงเป็นอะไรบ้างแล้วก็สนุกสนานไปกับละครเรื่องนั้นได้ นึกภาพไหม ใครเฮเขาก็เฮด้วยอ่ะ <laughs> แล้วก็บางทีก็ดูเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนคนไม่เคยดูละครมาก่อนแล้วอยู่ดีๆก็คนชาวบ้านชาวเมืองก็ติดละครแล้วก็ไปติดด้วยแล้วก็ติดแบบ เต็มที่อ่ะ อันนี้พูดในมุมให้เข้าใจว่าอ๋อเลข8จะมีอาการประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าเป็นมุมดีๆนะเช่นมุมการทำงาน สมมุติว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อน เขามีแรงผลักเรื่อยๆที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ย มีแรงกระตุ้นมาอ่ะฉันถึงฉันไม่เคยสมมติว่าไม่เคยทำข้าวเหนียวหมูปิ้งมาก่อนแต่ตอนเนี้ยรู้สึกอยากทำอยู่เฉยๆก็รู้สึกอยากทำโดยไม่ได้เคยทำมาก่อนคนนี้เขาจะมีแรงผลักเรียกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งของฉันข้าวเหนียวหมูปิ้งของฉันอะไรเงี้ยมันจะแบบสะกดจิตตัวเองเก่งอ่ะ ให้สนใจในสิ่งที่อยากจะทำไปเรื่อยเปื่อย ได้ดีนะครับนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่8ท้ายข้อดีของเขาคือทำอะไรก็ได้ แค่นึกไม่ต้องอยากมาก่อนก็ทำได้นะครับแต่ข้อด้อยนะครับก็คือ1เกิดว่าตัวเองอ่ะเขาขนาดของที่เขาไม่ชอบนะเขายังมีแรงผลักตัวเองขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าของไหนเขาชอบเนี่ย เวลามีคนชวนแบบไปทำในสิ่งที่เขาชอบอยู่แล้วด้วยอันเนี้ยไปง่ายเลย ให้ระวังนะครับอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะ เพราะว่าเขาอาจจะถ้าเขารู้จุดอ่อนแล้วว่าเราชอบอะไรเนี่ยเขาชวนเราไปเลยเราก็เฮโลไปกับเขาเลยอันนี้คือข้อด้อยนะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข7ครับแนวคิด เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าคนคนนี้มีแรงผลักในการตัดสินใจทำอะไรอ่ะจริงจังตั้ง คือเต็มที่นะครับข่าวเนี้ย จุดที่ทำให้ไอ้ความคิด ต่างๆที่อยากจะทำนู่นนี่นั่นโปรเจกต์ต่างๆในหัวเนี่ย คือถ้าเมื่อคนที่มี8อยู่แล้วเป็นฐานแล้วยังมี7ในแนวคิดอีก แสดงว่า นอกจาก สิ่งนั้นสมมุติว่าอยากทำร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้ขาย ไม่ใช่แค่คิดและแค่อยากจะเฮโลทำเอามาแบบจริงจังเลยแนวทางจะทำหมูปิ้งยังไงเปิดร้านแบบไหนวิธีการยังไงขายกี่โมงขายกี่บาท ทุกอย่างคือทำเหมือนกับแบบตัวเองอ่ะจะไปทำแบบ เป็นผู้นำของการขายหมูปิ้งในหมู่บ้านอะไรเงี้ยอย่างนั้นเลยอ่ะ จริงจังเลยอ่ะจริงจังขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้78ท้ายนะจึงเหมาะกับคนที่คุณอยากจะทำอะไร ที่แบบดูจริงจังมากๆดูจริงจังดู มี พลังเยอะๆ power เยอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ เขาเป็นคนที่หยิบจับของบางอย่างหรือว่าคิดจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาสามารถผลักดันให้สิ่งนั้นกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ได้เก่งมากๆนะครับ แล้วความแน่นอนก็ยังอยู่ที่การถ่ายทอดเป็นเลขหนึ่งอีกคือถ้าคิดว่าจะสมมตินะที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างร้านทำข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย ไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่อยากจะทำแล้ว คือพูดว่าแค่คำพูดที่ออกมาหรือใจคิดไปแล้วว่าจะทำร้านเนี่ย ไม่มีทำที่จะไปทำอย่างอื่น จะทำอันนี้ก่อนให้สำเร็จ นี่คือข้อดีของคน178ท้าย ถ้าคิดจะล็อกเป้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นต้องสำเร็จ จากไม่เคยทำมาก่อนสามารถพัฒนาให้มันกลายเป็น แบบ the best ได้นะครับเป็น the best ได้เลย178เนี่ยนะครับแล้วทีเด็ดสุดก็คือเวลาทำงานเขาเป็นเลข6มันต้องออกมาดูดีเสมอ หมูปิ้งร้านนี้ต้องแบบเป็นสไตล์ที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วรู้สึกว่าโอ้สะอาดสะอ้านน่าทาน น่าสนใจมีแล้วก็มีรูปแบบของ เขาเรียกว่าเวลาเราไปกินหมูปิ้ง มันก็จะมีความแตกต่างจากพวกหมาล่านะแต่คนนี้ขายหมูปิ้งในลักษณะขายหมาล่าได้ นึกออกใช่ไหมก็จะมีน้ำยาราดทุกนี่นะหมูปิ้งแบบนี้นมสดไม่นมสดแบบ original มีน้ำจิ้มแจ่วมีน้ำผัดกะเพราอะไรพวกนี้นึกออกไหมก็ทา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 ให้มันมีดูมีความหลากหลายในความเป็นหมูปิ้งทำให้หมูปิ้งนั้นกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสามารถเลือกได้อ่ะ ทำออกมาดูน่าสนใจ ทำให้คนรู้สึกว่า ทำอะไรต้องเตะตาตลอดอ่ะ จริงจังไม่พอต้องทำเตะตาแล้วก็ทำให้ดูดีที่สุด ผมชอบกลุ่มนี้ที่ผมบอกที่ผมชอบวิธีการทำงานของกลุ่มนี้ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย คือตัวเองไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่เอาจริงถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ กลุ่มเลขนี้เหนื่อยรับผิดชอบเยอะนะครับคือแล้วอย่างต้องทุกอย่างก็ต้องออกมาดีที่สุดอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบโอ้โห มันจะหนักไปไหม ก็อยู่ที่ว่าคนใช้รู้สึกว่าตอนเนี้ย เล่นๆและ เอื่อยๆเฉยๆไม่เอาแล้วจะต้องจริงจังแล้วทำอะไรก็ต้องแบบต้องให้ดีที่สุดแล้วล่ะเลขเนี้ยตอบโจทย์นะครับผมนี่คือตัวท้ายส่วนด้านหน้านะครับเป็นคนที่แต่งตัวดีนะแต่งตัวภูมิฐาน เนียบ นะครับแล้วก็เป็นคนที่อีกอย่างคือเป็นคนแบบชอบแสดงออกเต็มที่อ่ะจัดหนักจัดเต็มแม้จะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่เขาแต่งตัวแบบจัดเต็มได้ดีมาก จะไปแบบ เวลาจะไป อะไรที่ทางการหน่อย ต้องเป็นสูทแล้วล่ะประมาณเนี้ยนึกออกใช่ไหมคงจะไม่แบบว่าเสื้อยืดโปโลธรรมดาให้เขาดูเรียบร้อยไม่ต้องสูทอย่างเดียว เป็นคนประมาณนั้นนะเวอร์วังหน่อยแต่ว่าก็ดูดีและดูเรียบหรู นะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องต่อมาเรื่องการเงิน หาเงินเก่งครับเต็ม10ให้9เต็ม10ให้9ช่องทางการหาหลากหลายมากมุ่งมั่นถ้ายิ่ง เจ้าตัวเจ้าตามีบวกความขยันเข้าไปอีกนี่คือยิ่งมากขึ้นไปอีก9ถึง10นะสำหรับการหาส่วนวิธีการบริหารจัดการมี61การยังไงแต่ว่ามี17และ78เนี่ยมี78เนี่ยให้ระวังนิดหนึ่งเรื่องของการที่แบบใช้เงินก้อน ก็คือ ปกติอาจจะเป็นคนไม่ค่อยใช้เงินแบบจู้แบบ เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยใช้แต่เวลามีเงินก้อนที่มันจะต้องบริหารจัดการเนี่ย ก็มีโอกาสที่ลงทุนหรือว่าเสี่ยงได้ทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเต็ม10ให้สัก7ถึง8แล้วกันครับ ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้9ผมถือว่าหาได้เก่งแต่ว่าบริหารจัดการให้ระวังการใช้เงินก้อนไว้ อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ถือว่าโอเคนะก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะสุดท้ายเรื่องของความรัก เป็นคน จากบุคลิกภายนอกที่มันดูมั่นดูนิ่งดูอะไรพวกนี้อาจจะมีคนที่ชอบสไตล์แบบนี้อยู่คือมันดูเป็น ผู้นำได้ เป็นผู้นำครอบครัวได้อะไรพวกนี้ก็อันนั้นเป็นข้อดีนะ แต่ข้อด้อยก็เยอะเลยคือพิจารณาเยอะนะครับเรื่องมากนะครับแล้วก็ ต้องเป็นคนเลือกเท่านั้นแล้วก็ต้องการเป็นผู้นำ ในทุกๆอย่างที่ อยู่ใน สมมติว่าถ้าเป็นในครอบครัวคืออยู่ในครอบครัวเนี่ยเขาต้องการเป็นผู้นำทุกอย่างต้องเป็นคนนำทุกคนใครก็ต้องพูดใครก็ต้องทำตามถ้าเป็นคู่รักก็เป็นสายนำไม่ใช่สายตามนะครับ เพราะนั้นก็อาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นนักในมุมที่แบบว่าเอ้ยถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรพวกนี้แต่ถ้าให้มองในมุมดีคือเขาได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากคนที่เขาอยากจะชอบก็ได้เลือกในมุมนั้น นะครับก็ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้แหละนะครับแต่ผมมองว่า ถ้าอยู่คนเดียวได้ก็โอเคกว่า <laughs> ประมาณนี้เพราะเรื่องเยอะเหลือเกินประมาณนี้นะก็ ให้เป็น ถ้าเป็นคะแนนนะเต็ม10ให้สัก 5.5 แล้วกัน <laughs> เรื่องความรักอาจจะดูตึงไปหน่อยนะ 5.5 นะไม่ได้เลวร้ายมากหรอกแต่ก็ตึงอะนะครับ อ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านแล้วสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามานะครับมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามก็ได้ทาง Channel YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ไว้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงนะครับเลขบอกแนวทางคนกำหนดดีไลท์คือเจ้าชะตาครับ คิดพูดทำดีนะครับ ไม่ว่าหมายเลขอะไรมันย่อมดีแน่นอนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ